พบกับครูเก๋นะคะ วันนี้ครูเก๋จะมานำเสนอกิจกรรมในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะอ่า อุปกรณ์นี้เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่าเราตัดและผลิตไว้ใช่ไหมคะ วันนี้ครูเก๋ก็จะมี อีกอันนึงค่ะที่เป็นอุปกรณ์สำคัญในการเรียนกิจกรรม การนับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยและหลักพันนะคะ เราจะเป็นไม้ไม้ยาวๆค่ะเด็กๆเป็นไม้ลูกชิ้นก็ได้ค่ะแล้วก็ดินน้ำมันตั้งเป็นฐานนะคะ ค่ะเรามาเรียนรู้การนับกันเลยค่ะลูก นี่คืออุปกรณ์ของเราค่ะเด็กๆมองชัดๆนะคะจะเป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็นหลอดที่เราตัดไว้ค่ะ อ่าเราเริ่มจากหลักหน่วยก่อนค่ะเด็กๆเรามานับกันเลยนะคะ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย เจ็ดหน่วย แปดหน่วย เก้าหน่วยค่ะเด็กๆอ่า อันนี้คือหลักหน่วยของเรานะคะมีจำนวนทั้งหมดเก้านะคะ ต่อไปค่ะ เราจะขึ้นหลักอะไรคะเด็กๆหลักสิบนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และเก้าสิบค่ะเด็กๆเก้าสิบนะคะ อ่านี่คือหลักสิบของเราค่ะลูกต่อไป อ่า หลักร้อยนะคะเป็นสีแดง หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยค่ะเด็กๆอ่าต่อไปเราจะขึ้นหลักพันนะคะหลักพันของเราก็จะเป็นสีเขียวค่ะเด็กๆแล้วก็ หนึ่งพันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เพียง หนึ่งพันก่อนนะคะเด็กๆ กิจกรรมนี้นะคะก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ จำนวนหลักหน่วยหลักร้อย หลักสิบและหลักพันกันนะคะเด็กๆซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราจะเรียนจากรูปธรรมไปก่อนนะคะ ค่ะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ